โอ้ยอีหล่าเอ้ย อยู่ซื่อๆกับว่าไข้มาป่วยหายาหาหยังไม่กิน ก็ บ่เซาบ่หยังเสียเงินกินอีกไหนน้อกูบัด เหนื่อยไหม
มันเพลียพี่
โอเคไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดรู้อยู่ว่าเหนื่อยไม่ต้องพูดหรอก รู้ว่าพูดไม่ได้มันเหนื่อย รอพี่อยู่นี่นะ เดี๋ยวพี่เก็บ ขามทงไปอีกบ้านนึงก่อนบ้านโรงเรียนแกก็เจ้ามียาดี นะ โอเค อยู่
กลับมาเร็วๆนะพี่
โอ้ยเนาะมันงะก็เอาหยิบไว้เนี่ย โอเคดูแลตัวเองเด้อ โอ้ยเนาะ จักจังไหนจังไหนโอ้ย
เอาแล้วขาหักก็มีแล้ว
เงินหาค้ำหายากหาช้า เอา พอดีก็ไหนยันมา
เอา
ไม่ได้
โอ้ย
มาเขาห่มกันเขาห่มกันวัด
ไปหา สับหน่อไม้หน่อไหล
บ่ กันไป
มาแล้ว
อยู่ข้างบ้านผมนี่อยู่
บ่
พอดีละเจ้ามา ผมฝากกันนึงกันนอนเนี่ย
เอาอันนึงอันเนาะ
ฝากเบิ้ง
ของขัง
บ่ละฝากเบิ้งเมียกับเขา
ผมเบิ่ง ฮะ
ฝากเบิ้งเมียผมเนี่ย
เอา
มันบ่สบาย
คือบ่เบิ่งเอาเองเมีย
บอกว่าผมจะฝากไปหายายมันน่ะ
เอาป่วยอีกแล้ว
ป่วยออดๆแอดๆอยู่เนี่ยหมดเงินมันบ่น้อยบาทเด้
โอ้
คันว่าอีเก่ากะ
สายเดียวสายสิญเลยตัวนี้
โอ้คันว่าอีแขกก็ป่วย
ป่วย
ป่วยจิต
คือว่าขาผัวคักแท้
อีนั่นขา
อีนี่ดิ
แต่แมลงมันเกิดปีนอยู่น่ะ
โอ้ถือตีนผัวมันเถอะ
แม่น
<laughs>
ไอ้นี่ขาไก่กินแมงนั่นแหละ
ขารถ
สนับสนุนดีเนาะเอาละเดี๋ยวฝากเบิ้งมะนาวนะ
เออสิไปหยังเกาะ
เดี๋ยวหาเบิ้งยาก็ได้
หาเบิ่งยา
เขาว่าบ้านหนองลีมันมียาอยู่วะ
ไปสิเบิ่งไว้ให้ดอก
ครับแค่ละมะนาว
ยามนั้นก็สิเอาหน่อไม้จัก 2-3 หน่อเด้อ
หุ้มมะนาวกัน
เอ้ยคิดฮอดได้มะนาวแห้งบ่นี่
คือ ไอ้โม่ไอ้ว่าอะไรชื่อ
เฮ้ยสาธุมันละเมอกลางคืนได้ไหมเนาะ
ตายโอเคไป
ไป
ไอ้หลักไปอยู่ก่ออยู่ข้างๆเฮียนผมนั่นแหละ
เออ
เอาเลยโอเค
ไอ้เคย เป็นตาอีโตนเอื้อยเพิ่นเนาะโอ้ยเพิ่นเปื่อยป่วย
เพิ่นเปื่อยว่าซั่นโอ้ยเนาะ
เพิ่นป่วยแฮงนี่
เฮาก็ป่วยบ่ทันเปื่อย
<laughs> อันเอาเว้าผิด <laughs>
โตนก็บ่ยากดอก
จั่งใด
คันเขาให้เฮ็ดก็ อ้ายมียาอยู่
ฮะ
ยาดีตัวยาวิเศษโอ้ยมดแดงก็กัดกูเนาะ
เอ้าซั้นเมื่อกี้อ้ายคือบ่บอกอ้ายเก๋ซั้นน่ะ
ให้สิบอกมันเฮ็ดหยัง ให้มันไปหายามาให้มันกินให้มันสบายใจมันบ่ค่อยเสียอิหยังดอกบักนี่
โอ้ แม่นว่ะ ไป
ไปเบิ่งไปเบิ่ง เดี๋ยวอ้ายสิจัดการเองดอกบ่ต้องห่วงทางปัวคน
โอ้ ปัวคนก็ปัวเป็น
เออ
โอ้
โอ้ย
ร้อนก็ร้อน โอ้ยเคยเจ้ามียาดีให้แท้ว่ะ
ว้าย
โอ้
มันอยากฮู้ก็ลองป่วยเบิ่งเป็นหยัง
โอ้ยบ่อยากป่วยดอก
มันสิดีบ่ดีใส่ล่ะนี่บ่
นี่เราอยู่ไหนพุ่นน่ะ
โอ้แม่มึงมีแต่ฝ่ายผูกแขนย่อยยำยังอยู่
ไอ้เคย
โอ้ยเนาะ
เอาฟ้าเอ้ย
ฮะ <laughs>
จะดูว่าเอ้ยมานาป่วยหรือไอ้ป่วย ไอ้เคยคอยอยู่น้ำอ้ายบักดุนบ่ฮู้เด้ว่าอ้าย ซอยเพิ่นได้แหม
มันก็ช่วยได้ตัวมียาดีเนาะ
เอาอ้ายเอายาอิหยัง บ่เคยเห็นยาอ้ายฮะ
นี่เด้
อิหยังก็โอ้ เบิ่งได้บ่
ก็เบิ่งได้ เบิ่งได้จับได้
เออบ่จับดอกเบิ่งซื่อๆ
โอ้
ป๊าดโถ ไอ้เคยเข็มคุณใหญ่
เข็มฉีดยาตัว พี่ใหญ่เจ้าป่วยยามไหนก็ฉีดยามนั้น
เอื้อยดีเลย
โอ้ยเช้าก็มองคนนั้นเนาะ
เอาคิดว่าป่วยอีกซะบ่
ยามมื้อเช้ามามันก็ป่วยไหม
ไป
อยู่นี่ละ
อ้าว
มันขึ้นบ่ได้ ต้องขึ้นไปปัวนี่ต้องบ่ให้ผู้อื่นขึ้นไปนำตัว ปัวทีละคน
จะสั่นวะ มันถ่ายอยู่พี่
แม่น
โอ้ตายแล้ว
โอ้กูขึ้นยากเด้บัด
โอ้โหไอ้เคย
ว่ามีหม่องเก็บอุปกรณ์กู
โอ้ ป๊าดโทษ ไอ้เคยเข็มใหญ่คักเนาะ โอ้
อย่าปาก
เอ้ยบ่ปากเขา
อยู่หันละ
โอ้
อย่าเหลียวมาเด้อ เป็นจังไดแน่
โอ้
ผู้ป่วย เป็นจังได อาการ ปวดหลายบ่
เป็นไข้
เป็นไข้ โอ้กินข้าวได้บ่ได้ละ
พี่ยันมาได้ไงเนี่ย
ฮะ
มาได้ไงเนี่ย
เอา กะผัวเจ้าได้ละบอกให้มาเบิ่ง
อ้าวผัวหนูไปหายาให้หนูอยู่อะพี่
กันและไปพ้อกันอยู่กลางทางเราบอกให้มาเบิ่ง ไปฝากเมียในเด้อว่าซั่นมียาดีมีหยังก็เอาให้มันกินก่อนในเด้ออ้ายว่าซั่น มีแต่ยาเข็มเดียวนี่ละฉีดผู้ใดก็เซาผู้นั้น
โอ
อยากเซาบ่ล่ะ
้
อยากหายไหม
ไอ้หายมันก็อยากหายอยู่อะพี่
เอาอยากเซาก็นอนลง สิฉีดให้ โอ้ยกูอยู่ยากแท้เนาะ
จะฉีดดีไหมเนี่ย
ฉีด มันสิยามนี่
มันจะเข้าไหมเนี่ยพี่ยัน
อ้าวเข็มมันบ่ได้เข็มตู้ปานนั้น
ก็เข็มมันทู่ดิพี่
เข้าหมดละเอานอนลงอย่าปาก เดี๋ยวเขาสิมาเห็นก่อนสิบ่เซาเด้
ฉีดตรงไหนพี่
มึงไหนก็สิฉีดเองนี่ล่ะ
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ย
เออ เออ
โอ้ย ป๊าดโถฉีดยาคือฮ้องโอ้ยโอ้ยวะ
อ้าว
ยาไหนวะคือฮ้อง โอ้ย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 
ไปแสงมีคนเห็นน้ำตา ออกไปหน้าน้ำตาก็ยังย้อย ขนาดลมพัดมาค่อยๆน้ำตาก็ยังย้อยไหล
อ้าว เอ้ยมะนาว คืออารมณ์ดีแท้ หายแล้วบ่
หายแล้วจ้ะ
ได้ยาอย่างพอดีแท้
ก็ได้ยาจากพี่ยันนะดิ
ฮะ
ได้ยาจากพี่ยัน
ได้ยานำไอ้เขย ดีปะนั่นผมว่ะ แล้วเข้าไปผู้เดียวหายไป
หายเลย
ปะโถ
ทีเดียวหายเลย
ป้าถูกได้เคยดีปะนั่นผมว่ะ
เป็นได
เอาไอ้เคยมาแล้ว
คันป่วยก็โทรไปบอกเด้อสิมาฉีดให้ โอ้ยไปแน่
โอ้ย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 
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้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 
เอา
เอามาแล้ว
มาแล้วพี่จัน
ได้ ยาบ่ล่ะ
บ่ไอ้พี่จันไหน
หืม
พี่จันไหนเจ้า
ก็
ผู้ขอบคุณหลายๆเด้อที่ดูแลเมียผม
บ่ยากดอก
เอา
คนอื่นคนไกล
เฮ้ยนี่มึงเศร้าแล้วบ่ เอา เพื่อหายเอายามาให้ใส่
ก็พี่ที่พี่ยันไงที่ให้พี่ยันเอายามาให้หนูไม่ใช่หรอ
มา
เมียนบ่
ใช่ ก็พี่ให้พี่ยันเอายามาฉีดให้หนูอ่ะ
ไปฉีดแบบใด
เอ้า
ยาอะไรกับพี่ยัน
ก็ยา
ยาอะไร
เข็มทู่ๆใหญ่ๆไงพี่
เข็ม เขาเอายาแล้วเอาเข็มไว้ใส่
เอ้า
เจ๊เอาเข็มไว้ไหน เอาไว้ตรงเนี้ย
ใช่
อีห่ามึงเอ้ย
ทำไมอะพี่
มันถึงไอ้ยันตัวแล้ว โอ้ย
ไอ้เขย ยาเจ้าคือดีแท้
มันดีอยู่แล้ว
โอ้ ไอ้เขย ข้อยก็รู้สึกวินวินคือสิไข้
เอาละ สิไข้
แม่น
เอาคือสิไข้วะคือมาดีๆอยู่
เมื่อกี้แดดมันฮ้อนไหมอ้าย
ติ
แม่น ซ่อยข่อยแหน่
สิฉีดซั่นบ่
อยากฉีดคือกันอ้าย
ฉีดคือมะนาว
เอ้า ข่อยก็อยากหายแหม
ติ
เอ้า มันวินหัว
วินละ โอ้ย
ดื่มกาแฟให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่าลืม ดื่มกาแฟเก้าดี คอฟฟี่พลัสเด้อ